สวัสดีนะครับ คุณกำลังรับชมคุณบุ๊ก Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมเทียบสองกับ map พูฮับนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับก็อ้าวแพ้อีก <laughs> วันนี้เราจะมาเล่นพูฮับนะครับ วันนี้ไม่มีแขกรับเชิญนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพูฮับนะครับ ก็เป็นอะไรที่สนุกนะครับ แต่ข้อเสียคือมันจะมีเพลงเปิดแล้วน่ารำคาญมากๆนะครับผม เป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับฮะก็คือให้เราเลือกคลาสอะส่วนใหญ่จะเป็น Pyro นะอันน่ะเป็น sniper ก็ได้ทุกตัว ก็คือข้อเสียของข้อเสียของไอไอ Seeker เนี่ยนะครับนะครับ ข้อเสียของ Seeker ก็คือเมื่อเรายิงไฟแล้วนะครับ มันจะทำให้เราเสียเลือดนะ มันจะทำให้เราเสียเลือดนะจำไว้ เสียเลือดเลือดแต่ไม่ต้องพูดเป็นห่วงครับ เพราะว่าในด่านนี้มันน่าจะมีเลือดอยู่เก็บไว้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกล่องหายากอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล่อง เมื่อกี้ตอนนั้นผมหลบอยู่ตรงนี้นะครับโคตรไม่เนียนเลย เอ้ยผมว่าโคตรเนียนอะอืมนะครับเห็นไหมเสียเลือดเสียเลือดนะเห็นยัง ก็ต้องหากล่องนะครับ เนี่ยแต่มันจะมีกล่อง กล่องเก็บยาไม่ใช่กล่อง กล่องเก็บยา โอ้ยไม่ใช่กล่องเก็บยาแหละโอ้ยโอ้ยแหลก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 ช่วงนี้ frame rate เป็นไรก็ไม่รู้นะครับผม frame rate ตกต่ำตกต่ำว้าอ้าวนั่นไงเลือดอ้าวโอ้เมาอยู่นั่นแหละเราอ้าวแย่งโดเลยครับผมจะไม่หานะครับเว้ยหาก็ได้วะช่วยหน่อยก็ได้ ส่วนใหญ่นี่ผมจะมานั่งเล่นเป่ายิงฉุบนะครับ Hey you what's up มาเป่ายิงฉุบกัน เป่ายิงฉุบ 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 one two three แพ้อ้าวชนะครับชนะนะฮะโอเค ก็มันก็แล้วแต่ damage แล้วมั้งปึ้งลดห้าเออเราเป็นคนไม่ประหยัดนะครับ ใช้ใช้ของฟุ่มเฟือยนะครับผมก็ตกเนี่ยอ้าเอาแล้วผมจะกดทำไม ฟันก็เกี่ยวนะครับนะเลือดลดเลยเมื่อผมชอบถือนี่เนี่ยไม่ได้ช่วยเลยเลยอือโอเคนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าเวลาหมดก็แพ้นะครับ ก็ Seeker ก็ไอพวกที่หาพวกที่เป็นนะครับก็ ก็เป็นเลย สวัสดีเพื่อน ก็คนนี้ก็เป็นแขกรับเชิญนะมั้ง ไม่ใช่ละ เป็นเพื่อนพูดมากก็ไม่ใช่ เกิดอะไรขึ้น โอ้ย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 เมา เจ้าเอ้ย เผาแล้ว รู้สึกว่าที่เก็บเลือดมีอยู่ที่เดียวนะ เฮ้ยเฮ้ยเขาวะ เขาวะเขาวะ ชนะ เรียบร้อยครับ ฆ่าหมด เราก็ชนะนะครับ เป่าชุบกัน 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 อ่า ไม่ต้องแล้วครับ โอ้ เป็นต้นไม้แหละเนียน เยโดนะครับ ก็คือ ต้นไม้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ตอนนี้เราเป็น ผู้แอบนะครับ ผู้แอบนี่ก็แอบให้เนียนนะครับ ต้นไม้นี่โคตรเนียนเอาง่ายๆ โอ้โห เป็นอะไรที่ดีมากอะ บอกว่า อุ้ยชิบ โอเคครับ พร้อมพร้อมพร้อม พร้อมที่จะหลบ หลบตรงไหนดีเนี่ย ต้องหาที่ต้นไม้ ตรงนี้ ก็ดีนะ เป็นต้นไม้เป็นอะไรที่เนียนนะครับ เฮ้ย ช่วงนี้คีย์บอร์ดผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ พอดีต้องห้ามขยับด้วยนะครับ ถ้าขยับก็จบนะครับ คือขยับนี่ก็จบอะ โอ้ย อุ้ย อย่ารู้นะเว้ย อย่ารู้นะเว้ย อุ้ย ไพโลมา โอ้โคตรขนาดนี้หลบเนียนมากเลยอะ แบบเป็นอะไรที่เนียนนะครับ อ้าว นั่งดูอีก <laughs> ไม่เอ้ย รู้ได้ไง เอิ่ม ต้นไม้ มัน มัน มันรู้ต้นไม้ ต้น ไม่ มันไม่ลงน้ำอะ มา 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 ไม่ลงน้ำ มา มา ไม่ลงน้ำ มัน มัน มา ไม่ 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 หลับแล้วครับ หนึ่งตัว โอ้ รู้สึกว่า ถ้า ถ้ามีคนตายนี่มันจะให้เพลงมานะครับ ผมเป็น เป็นไอ้นี่ได้ห่วยมาก ขอบอก เอาเหลือไอ้นี่คนเดียว ครับจริงเลยนะ <laughs> ซีเรียลลี่เลยนะครับ ซีเรียลลี่เลย <laughs> เอ่อ โอ้ย ไม่ต้องไม่ใช่เวลาครับของ ไอ้นี่บอกจะวิ่งสุดชีวิตลงน้ำแล้ว โอ้ ไม่ เออ ชนะแล้วครับ ไม่ใช่แล้ว <laughs> you fail เอิ่มอะไรวะเนี่ย อ้าวเป็นไพโลแล้วเป็นผู้หาเฮ้ยดูตามันสิ ว้าว ดูตามันสิ ดูตามันสิ สีสี สีดูตามันสิ เย่ ลูสโกอ้าวไม่ใช่แล้วมันก็จะมีเวลาให้หานะ บอกยิงฉุบกันหนู one two three น่ะชนะด้วยนะครับผม เล่นเป่ายิงฉุบเป็นธรรมชาติบ้านเมืองสู่สงบ ว้าว ว้าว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  วี Let's go หาเลยครับ ก็จุดเลือดก็จะมีที่เดียวเท่านั้นนะครับจำไว้ที่เดียว เท่านั้นนะครับ หืม หืม โอเคไม่ใช่ แนะนำใช้ปืนดีกว่าครับไม่แนะนำให้ใช้อย่างอื่น อืม เลือดผมก็จะหมดแล้ว เผาให้หมดเลยได้เลือดน้อยไปเลย ไม่ใช้แล้ว อุ๊ย อย่า ฮะเป่าฉุบกันสิ มา เอิ่ม เย่เล่นแล้วครับ ฮะชนะอีกแล้ว สุดยอดเลยนะครับเล่นต่อ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ไม่รู้แหละไม่สน เออคนหาเหรอ ไม่ใช่เอ้ยไม่ ไม่ใช่ เลือดทีละห้า ผมต้องหาให้เจอ ก็เออพอดีถ้าเป็นไพโลนะครับถ้าเราเผาแล้วเราจะบินนะครับ นะครับบินนะเข้าใจ บิน บิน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  เอาง่ายๆบินนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  เลือด รู้แล้วนะอ้าวตายแล้วนี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง เลือดผมจะตายแล้วเนี่ย เห็น นั่นไงเลือดอยู่ อ้าว เฮ้ย เต็มได้ไงเนี่ย เงือบเลย เฮ้ย อ๋อ อืมลงทางนี้มาก ได้ฮิวมานะครับ ไอ้นี่ก็โทรมานะครับ ก็เป็นอะไรที่ผมเกลียดมากครับคนนี้ เขาชอบโทรมา โอเคนะครับ อย่าให้เขาโทรมาอีก วิ่งไปแล้ว เอ้า วิ่งไปแล้ว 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 เขาไม่รู้นะครับ ไม่รู้นะครับ ขอยิงชุบกัน อ้าว เอ้ย ผมเป็นไรอะ เป็นอะไรเนี่ย เอิ่ม กดผิด ไม่
มีคนไทย
มันไงชิปอะไร เป็นตัว เป็นกระป๋องน้ำ ไม่ ยังไม่ชอบ อันนึงนะ ผมไม่ชอบเป็นกระป๋อง เอิ่ม อันนี้ก็ยิ่งเกลียดอะ เข้าใจ อันนี้เกลียดมากเพราะมันใหญ่อะนะครับ ต้องเป็นอันที่เล็กที่สุด เออ เล็กที่สุดนี่คือไพโลใช่ไหม พ่องไม่ใช่แล้วน่าไม่ใช่ ไม่อยากเป็นไพโล เป็นอันนี้ก็ได้ เอิ่ม ต้นไม้เนี่ยนะ ต้นไม้เนี่ยนะ ปัญญาอ่อนละ ยังไงก็ต้องเป็นนะ เอิ่ม ปีนอีกรอบนึงก็ได้ อ่ะ เอิ่ม เป็นนี้เนี่ยนะ ปัญญาอ่อนละ เฮ้ย เฮ้ย เออ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ แต่มันใหญ่วะ โคตรใหญ่อะ แบบไม่ไหว ใหญ่มากอะ ไม่ไหวครับ ไม่ไหว มันต้องเป็นอันที่หก โอ้ย อันนี้ใหญ่ เอ้ย อันนี้สูงมากกว่าใหญ่ อันนี้สูง สูงมากกว่าใหญ่อยู่เนาะ หายแล้ว เอ้ย โดนยิงครับ ตายเร็วไหมล่ะ ผมบอกแล้ว ตายเร็วไปไหมล่ะ ตายไปเร็วไหมล่ะ ห้า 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 ตายเร็วไหมล่ะ แบบเล่นโคตรกากอะผมอะ ไม่อยากจะเชื่อบื้อ ไม่อยากจะเชื่อเลย โคตรเลย ตายเร็วไปนะครับ ข้อเสีย เฮ้ย ไอ้นี่โคตรเนียน ไอ้นี่โคตรเนียนเลย ไอ้อ้วน เนี่ยโคตรเนียนอะ ทำไมผมไม่เอาแบบอย่าง นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่นะ นั่น ไอ้นี่ก็โดน นั่น แบบอยู่ที่เดียวกันนะครับ คือข้อเสีย เป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับผม เออ ตายแล้ว ไม่ เว้นชีวิตเลย เว้นชีวิตเลยอ้ามาแหลกอะไรตอนนี้ โอ้ ณ จุดนี้เป็นไพโล โน ชนะแล้ว โอ้ ผมจะเป็นไพโลนี่ผมชนะเกือบทุกรอบอะ ชนะอีกรอบไหม เอาไป เอิ่ม เอิ่ม ปับปะเดอปับปับ หลายคนบอกว่าไพโลเป็นผู้หญิงใช่ไหมจริงหรือไม่ ไม่รู้นะครับ Let's go ชอกเล็ต ผมว่าไม่มีใครมาตรงนี้หรอก ผมไม่ควรทำนะครับ ก็คือ let's go ก็ไม่เป็น เป็นไปได้นะ ไอ้พวกนั้นมันจะมาฝั่งเรา ใครเป็นต้นไม้มา มาจะตายแล้ว อันนี้ลดแค่ห้าเอง ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับผม ไม่เนียนเบย โอ้ย โอ้ย ไอซี ถ้าผมนอนสิ ทุกคน เล่นแบบปัญญาอ่อนมาก เฮ้ย เพิ่งเล่นนะครับ เล่นครั้งแรกเนี่ย ครั้งแรกนี่ผมก็ลุยแล้วนะครับ ก็คือสุดยอดหาปันไลโคตรเลยครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้คงจะ จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ โอ้โหนะครับสามารถบินได้ครับ สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ก็ ไอ พี ก็อยู่ด้านใต้คลิปนะครับ จำไว้นะ บ๊ายบายครับ ไปแล้ว